นะคะ อันนี้ก็จะติดกับที่พัก เดี๋ยวเราจะเดินชมว่ามีอะไรอยู่ใกล้ๆ บ้าง ว้าว นี่อยากถักแบบนี้อะ อยากได้แบบนี้ ทุกคนพาเที่ยวนะคะ นี่ภูเก็ตนะคะ เราพักอยู่โรงแรมอันดามัน อะไรต่อไม่รู้ จำไม่ได้ พาเด็กน้อยมาเดินนะคะ อ๋อ เอ้ย